เอาละครับ สวัสดีฮะอยู่กับผมเอ็นซี Kalos นะครับในเกม
帯の結び方だけでも種類があって驚いたわ。
The Eminence Eminence in Shadow Master of Garden นะฮะ
どの締め方にも意味があるなんて。
โอเค ตัวละครที่จะมารีวิวในวันนี้นะฮะ ก็คือ
すごく興味深いわ。
อันฟ่าปีใหม่นั่นเองนะครับ มา มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคสำหรับอันฟ่าปีใหม่นะฮะ เป็นป้องกันสีเขียวนะฮะ ก็เป็นแท้งเขียวนั่นเองที่มีอยู่น้อยนิดนะครับผม <laughs> โอเค มาดูคุณสมบัติกันเลยนะครับ อย่างแรกนะฮะ ก็คือ Sensei Strike นะฮะ ทำการเอ่อ buff หลบหลีกนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฮิวเลือดด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการเอ่อล่อศัตรูนะฮะ ทุกตัวนะครับ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายที่ โอ้โห เด็ดอยู่นะ ต่อมานะครับ เป็น New Year Dance นะฮะ ก็ทำการเพิ่ม อี วี เอ อีกแล้วนะฮะ ก็คือค่าหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ทำการล่อศัตรูนะฮะ หนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะฮะ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ เป็น skill ที่ดีนะผมว่าก็ล่อพวกตัวตีแรงๆนะฮะ เข้ามาได้นะครับ ต่อมาเป็น เอ่อ a delicious delicious moment นะฮะ ก็คือทำการเพิ่มหลบหลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะฮะ เป็น skill ที่เพิ่มหลบหลีกอีกแล้วนะครับ ก็เป็นแท้งสายหลบนั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆ skill สุดท้ายนะครับ เป็น Spring Sword Dance นะฮะ ก็คือเมื่อเริ่ม wave นะครับ ทำการเพิ่ม damage ให้กับ กลุ่มสีเขียวนะฮะ ที่กลุ่มกลุ่มพวกพ้องสีเขียวของเรานะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนการฟาร์มเศษก็อย่าลืมนะครับ ก็มาฟาร์มเศษในกิจกรรมปีใหม่นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะ ก็ถ้ายังไงก็รีบๆฟาร์มกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเจอันฟ่านะฮะ โดยภาพรวมแล้วผมว่าเป็นตัวละครที่ต้องหามานะ เพราะว่าการที่ได้รับ buff ในการหลบหลีกเนี่ย
そっちの活動は順調なの？
มันจะส่งผลให้กับพวกทีมต่างๆที่
秘密主義なのは知っているけど、
ที่
私にくらいは説明してくれてもいいと思うわ。
เป็นทีมโจมตีซะดีมากเลยด้วยนะ เพราะว่ามันใช้ได้หลายทีมมากนะฮะ แต่โดยรวมคือใช้ถ้าใช้ถ้าใช้ในสีเขียวเนี่ยจะดีที่สุดนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ベータとガンマも近くに来ていたけれど、わざと呼んでいない。
การเพิ่มหลบหลีกเนี่ยจะทำให้ ตัวละครที่อยู่ตรงกลางนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยจู่โจมนะนะ
たまには二人で話すのもいいでしょう。
ทำการหลบหลบ damage ของเอ่อ damage ของศัตรูที่ที่โจมตีที่ชอบโจมตีแนวหลังได้นะฮะ นับว่าเป็น buff ที่ค่อนข้าง
七影のみんなもよくやっていると思うけど、
มีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ
あなたの言葉の本質を理解できているとは言い難いわね。
โอเค ถ้าชอบ เอ่อข้อมูลนี้นะฮะ หรือว่าคลิปนี้นะฮะ
私も含めて、
ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกด
言わざるを得ないのが悔しい。
ไลค์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวตัวละครตัวตัวต่อไปนะฮะ อ่า ตัวต่อไปจะเป็นใครนั้นก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะฮะ น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะ แล้วก็ไม่แน่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเคลียร์เพชรกันให้ดีๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบายครับ
もっと静かな場所へ行きましょう。